ค่ะ ต่อไปจะมาในส่วนของเสริมวิชาภาษาไทยนะคะเอาเสริมวิชาภาษาไทยวันนี้ลูกเปิดหน้าที่ 40 นะคะเอาคำสั่งก็บอกว่านะคะ วาดภาพตามคำบรรยายนะลูกนะ ก็ยังอยู่ในเรื่องของการวาดภาพตามคำบรรยายนะคะ เดี๋ยวก่อนที่จะทำในส่วนของแบบฝึกเนี่ย เดี๋ยวคุณครูเนี่ยจะทดลองทำให้เด็กๆดูนะคะ ประโยคที่หนึ่งเลยค่ะเรามาฝึกอ่านกันก่อนนะคะ นออุกอนกกออำกำลออะงอลังบออีนอบิน นกกำลังบิน นออุกอนกกออำกำลออะงอลังบออีนอบิน นกกำลังบินเราก็วาดภาพนกกำลังบินไปข้างหลังนะคะ ต่อไปประโยคที่สองพออพอไม่เอกพ่อปอลออูกอปลูกตออุนอตนไม่โทต้นมอไอไม้ไม่โทไม้ พ่อปลูกต้นไม้ อีกครั้งนะคะพออพอไม่เอกพ่อปอลออูกอปลูกตออุนอตนไม่โทต้นมอไอไม้ไม่โทไม้ พ่อปลูกต้นไม้เราก็วาดภาพพ่อปลูกต้นไม้นะคะ เดี๋ยวคุณครูเนี่ยจะทำให้เด็กๆดูนะคะ นกกำลังบินเราก็วาดจินตนาการไปได้เลยนะลูกนะ นกกำลังบินต่อไปประโยคที่สองพ่อปลูกต้นไม้นะคะเราก็วาดไปเลยสวยๆจินตนาการได้เลยนะลูกนะ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกครั้งนะคะ ประโยคที่หนึ่งเลยค่ะนออกกอนกกออำกำลออะงอลังบออีนอบิน นกกำลังบิน เราก็วาดภาพนกกำลังบินนะคะ ต่อไปพออพอไม่เอกพ่อปอลออูกอปลูกตออุนอตนไม่โทต้นมอไอไม้ไม่โทไม้ พ่อปลูกต้นไม้เราก็วาดภาพพ่อปลูกต้นไม้นะคะ เดี๋ยวในส่วนของแบบฝึกนะคะมันจะมี ทั้งหมด 5 ประโยคนะคะ เมื่อกี้คุณครูทำให้ลูกดูไป 2 ประโยคแล้วใช่ไหมลูก ลูกก็ต่อนะคะ ประโยคที่3เอามอเอเมไม่เอกแม่ กอโวอาดอกวาด ขอโยอะขยะ แม่กวาดขยะ ต่อไปพออีพีไม่เอกพี่ตอ เอกเตะฟออุตอฟุตบออลอบอลพี่เตะฟุตบอลเอาลูกก็วาดไปได้เลยนะคะ ต่อไป ยออายอยายลอโอดอรถนออำนำไม่โทน้ำตอโอนอตนไม่โทต้นมอไอไม้ไม่โทไม้ ยายรดน้ำต้นไม้ลูกก็จินตนาการวาดไปได้เลยนะคะวาดสวยๆนะคะเอาและระบายสีด้วยก็ได้นะคะ แล้วก็ฝึกอ่านด้วยนะลูกนะพร้อมกับฝึกเขียนชื่อ ชั้นด้วยนะคะ